เอาละเพื่อนๆแล้วนี้เราอยู่กันในเกมนะครับซึ่งมีชื่อว่า Half Sword นั่นเองนะครับมันเป็นเกมแนวแบบว่า ฟันดาบนะเป็นแนวยุคกลางนะครับช่วงยุค medieval นะครับน่าจะเป็นยุคที่แบบก่อนครับประมาณแบบอังกฤษฝรั่งเศสประมาณเลยนะครับยุคแบบปี1300 1200นะครับวันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้ดูกันนะครับซึ่งเป็นเกมที่ระบบฟิสิกส์เนี่ยค่อนข้างจะสมจริงนะ ศึกแรกแล้วจะเป็นศึกที่แบบใช้หมัดก่อนนะมาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามึงมาดิเฮ้ยมาดิมาดิเลยซึ่งเกมนะครับจะเป็นกับเน้นอย่างนี้นะครับคือขยับเมาส์แล้วเฟิร์ฟอย่างนี้นะครับแล้วก็ตบเข้าไปอ้าวอ้าวโอ้ยอุ้ย อุ้ยผมหมัด เดียวนะครับยิ่งกว่า
Hold on, peace, for whalers are led by.
แบบมูฮัมหมัดอาลีนะครับเราก็จะมีแบบว่าถ้าเกิดกดคลิกนะครับก็จะเป็นการตั้งการ์ดนะแล้วก็ทำการ ต่อยต่อยอุ้ยมันต่อยผมมาไก่เหรอ มามันเจอบัตรลูฟี่ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวเล็งหัวแล้วเล็งหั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 วเอ้ยเข้ากระโหลกล่วงเตะได้นะครับเนี่ยกด spacebar เป็นการเตะ
Thy bravery is proved.
ง่ายจังวะ ลองอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับจะแบบให้จับคอแล้วเดี๋ยวผมหยิบอาวุธก่อนมากูได้อาวุธแล้วมึงทำไมกลัวทีนี้
Gosh!
เราสามารถใช้อาวุธได้แล้วเช่นนี้ครับอาวุธก็เหมือน อะไรนี่ครับ ตี ตีตีนี่ครับเราสามารถง้างอาวุธได้แล้วนี่แล้วเอาเกมนี้ค่อนข้างกอพิเศษนะเพราะนั้นอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในตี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  ตี
I cry thee mercy.
ตีมาเหลือมึงแล้ว
Darn. Let not things harm people.
มึงสู้กันเหรอให้ผมสู้ด้วยตีตี
Crikey!
ตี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 
Stein the hand, good sire. Let us not bloodshed come.
เจอบอสว่ะ มาแล้วผม เดี๋ยวทำไมบอสตัวใหญ่จังวะเฮ้ยว้าย เดี๋ยวอาวุธก่อนอาวุธเฮ้ยโอ้ไม่กระเบียดชนกู กัน จังหวะนี้โอ้ยเอาสิแล้วทำไมมันง่ายจังวะเอาบอสตายแล้วง่ายจังวะ ผมว่ามันง่ายไปวะ จากนั้นเราก็จะปลดล็อก rank ต่อไปแล้วคือ rank แบบชาวบ้านครับชาวบ้านมา อุ้ยโอ้ยอาวุธโหดอาวุธโหด เดี๋ยวอาวุธเว้ยอาวุธนี้ครับผมจำได้ว่าต้องทำอย่างนี้เว้ยเห็นไหมก็พุ่งเอ้ยแทงสัตว์ มึงตายก่อนกูดิมึงตายก่อนกู เจ็บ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 ยอมไหมยอมไหม ยอมเถอะผมว่าเจ็บเลยเนี่ยมันแทงขาผมเนี่ย ลุกลุกลุกโอ้เป็นอะไรเนี่ยเป็นการสู้อุ้ยขาผมหักนี่ว่ะ หายแล้ว มันไม่ยอมวะสัตว์ โอ้เจ็บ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 กูขาหักขาหัก ชนะไหมเนี่ยอ๋อชนะ มาต่อไปแล้วมาต่อไป เดี๋ยวมันใช้ขวานแล้ว อะไรเอาเว้ยเวียงเหรอเวียงเหรอมาดิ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  เวียงทำไมเวียงทำไมเดี๋ยวอาวุธเรายาวกว่ายาวกว่ายาวฟาดซ้ำๆอาวุธมันใช้ขวานนะอย่าเข้าใกล้เฮ้ยจะเวียงวงสวิงเหรอกูก็วงสวิงมึงจะวงสวิงวงสวิงเหรอเอาเอ้ยผมไม่ไหวแล้วอาวุธผมมันแทงเชี่ยเชี่ยเชี่ยแขนขาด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 เดี๋ยวยอมแพ้ก่อนยอมเอาชนะชนะชนะ เอานี้ดีกว่าเรามาอาวุธมั่วๆเดี๋ยวอะไรกันเฮ้ยเอาของกูของกูปล่อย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 ไม่ปล่อยไม่ปล่อยกูต่อยไม่ปล่อย กูต่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยกูต่อยอ่ะเออของกูอะไร เฮ้ยเอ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 า หายห่า จะเอาเหรอจะเอาเหรอเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยอาวุธผมปล่อยปล่อยดิเฮ้ยมึงปล่อยเออ อะไรเอาตีพลาดตีพลาดพี่อะไรอะไรแขนเป็นไรวะ แขนเป็นไรวะ แขนผมเจ็บเอ้ยมึงจะมาเอาทำไมปล่อยสิของกูเฮ้ยออกไป เฮ้ยแขนผมเจ็บเนี่ยเอ้ยมึงจับอะไรนักหนาวะเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยปล่อยเฮ้ย ไม่ปล่อยใช่ไหมเอ้ยเฮ้ยปล่อยเอาเฮ้ยมันเอาไปชิบหายแล้วเฮ้ยผมรู้แล้วแขนผมมันเจ็บนี่หว่ามือผมน่าจะหักเว้ย เดี๋ยวนะเอาวุธมาก่อนโอ้ยโอ้ยไม่ใช่จับมือ ปล่อยมาดิปล่อยอุ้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 ยไม่ไหวไม่ไหวยอมแพ้ก่อนยอมแพ้ก่อนยอมแพ้ก่อนเดี๋ยวตาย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  เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยของผมครับอะไรอะไรมึงจะแย่งหัวแย่งหัว แย่งหัว นั่นยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเจอ
I pray.
ทุบอุ้ยเข้าคอเลยครับเมื่อ กี้
Show me kindness on
อืมเอออ้าอ้า อุ้ย เลือดสาด ผมแก้แน่พวกมึงอะ มาจะเวียงเวียง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยมันไม่ร่วงแล้วทีวะ นี่ไปอ้าวโดนสองมามึงกับกู มาครับมา เดี๋ยวเจอผมสวิงแบบนี้อุ้ยเจ็บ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 มันถีบได้สวิงเหรอ
I cry thee mercy.
อ้าวเอาเข้าขานะเมื่อกี้อุ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเป๋ เป๋ก็ถีบเตะซ้ำด้วย
Grant me leave to live.
เตะ เข้าก้านคอไอตัวนี้ยังไม่โดนอะไรเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่แฟร์
Nein!
อ้า อ้า
Show me kindness on the be not the class of
เอ อ
Let us parley rather than perishing.
มาตาต่อไปนะผมจะขออีกรอบแล้วอีกรอบมาอันนี้แบบ ซึ่งอาวุธเราสามารถอย่างนี้ได้จริงๆมันทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวพุ่งเข้าไปแทงเลยมาแล้วเข้าหัวใจ สองคนแล้วสู้กันโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้กันเดือดนะสู้กันเดือดโอ้ยปากแขนขาดแขนขาด จังหวะนี้แหละจังหวะที่มันเผลอกูก็ เฮ้ยพุ่งไม่โดนเฮ้ยอย่านะ มาผมจะพุ่งเข้าไป อ้ายมันตันเหรออ้ายเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะทำไมมันดำวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอะผมโดนส่งมาที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วเฮ้ยเรากลับมาเป็นแรงขอทานวะ เดี๋ยว มีอะไร ทำไมมันให้เราทำอะไรอะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงจะทำร้ายผมเหรอ ทำร้ายผมเหรอมาดิมาดิเจอกันไกลอะ ตัดเล็บอะกันไกรตัดเล็บอะไกรตัดขนแกะอะมึงนะมาเอาสิเอาสิเอาสิจะมีใครโจมตีไหมอาวุธมึงไกลเจอเข้าไปเจอเข้าไปโอ้โหแย่ผมบอกเลยเลือดไหลอะ อะไรจะฟาดเหรอจะฟาดเหรอมึงฟาดไม่ได้เดี๋ยวกูเข้าใกล้มามา มันเอ้ยเอาเจ็บนะเฮ้ยอะไรกันเหรอกันเหรอเอาแฉบชึบอุ้ยอุ้ยตีคอโอ้ยเฮ้ยจะตีเหรอมึงเมื่อไหร่มึงจะ เฮ้ยมันจะฟาดเออมากูถีบก่อน มาดิมาดิ เมื่อไหร่มันจะตายวะโอ้ยโอ้ยตายแล้วทีเนี่ย ขอใช้อาวุธนะพี่ ไปไปไปเราต้องหนีนะครับเราต้องหนีจากที่นี่มันหนียังไงวะ เฮ้ยแสงไฟ เฮ้ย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 อะไรอะไรอาวุธนี้ผมเก่งผมเคยใช้มาก่อน อ้าวตีอุ้ย ตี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 เอาตีหัวตีหัวอีกรอบเรียบร้อย เกมนี้สมจริงจังวะ มีกางเกงให้ผมใส่ด้วยวะ
No!
ไปกันต่อไปกันต่อ
Have mercy on me.
มีคนว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสชิบหายแล้วตัวนี้เราต้องหาอะไรนะเพราะว่าตอนนี้มันเรารับการโจมตีมันเราตายแน่ชิบหายแล้วอุ้ยมันเวียงขวา จังหวะนี้แหละเออมามามึงมางัดกูดิงัดกูดิตีตีซ้ำอุ้ยชิบหายแล้วชิบหาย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 แล้วมันจะศพจะจ้าจ้า อัศวินอังกฤษ นี่เป็นดวล1-1นะครับมาศึกตัดสินความเป็นอัศวิน จะเห็นได้แล้วว่าไม่ฟันไม่เข้า ที่มันฟันไม่เข้านะเพราะว่าอัศวินยุคนั้นนะเกราะมันสร้างมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากดาบนะมันเลยฟันไม่เข้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมโจมตีเข้าไปที่ร่องคอจะเกิดอะไรขึ้นวะ โจมตีเขา เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ฟันซ้ำๆ ฟันซ้ำๆให้มันตาย มันเป็นอะไรของมันวะมันตายเฉย อัศวินนะครับเวลามันฟันกันนะครับมัน มันฟันกันอย่างอีไม่เข้านะเพราะว่ามันติดชุดเกราะนั่นเองนะเห็นไหมเห็นว่าฟันไม่เข้าสักที จะงัดเหรอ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 เฮ้ยถีบอ่ะ ฟันไม่เข้าเลยวะมันติดเกราะฟันไม่เข้าโอ้โหมันติดเกราะ โอ้โห มาดิมาดิมาดิ ฟันตรงๆแม่งเอ้ยฟันไม่เข้าอีกแล้วฟันตรงไหนก็ฟันไม่
และดาบกูเฉือนฉับมองเข้านี้ก็รู้แล้วครับว่าใครที่เหนือกว่าไม่จำเป็นต้องแอบเพราะพวกมึงมีหลายของเล่นกากที่หายไอ้สัตว์มึงควรเลิกเล่นไปขายของไอ้เหี้ยเอาชนะกูไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผลใดเอาคนเดียวไม่ไหวมึงคงจะหมดหนทางขโมยก็ยังไม่โดนมันเหมือนกับเด็กหลงทางขนาดไอ้คนที่ตัวมึงชอบเขาเองก็ยังไม่สนใจเดี๋ยวมึงเจอกูผลพระขนาดยังไม่ได้สู้คนเขาก็รู้ผลละ
โอ้โหเลือด โอ้ โหดมากใครที่อยากเล่นนะตอนนี้เป็นเกมฟรีนะครับใน
Consider
Steam นะครับสนุกขนาดนี้ยังฟรีอะครับทุกคนมันเป็น demo นะครับช่วงนี้ก็ไปเริ่มเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ